ไปดูกันต่อที่เรื่องของไข่ไก่ล้นตลาดตอนนี้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้ราคาตกต่ำกระทรวงพาณิชย์จึงกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาราคาไข่ไก่ตกต่ำนะครับขณะที่ความต้องการของผู้บริโภคตอนนี้ลดลงโดยจะช่วยกระจายไข่ไก่ไปขายที่สถานีบริการน้ำมันรวมถึงระบายผลผลิตส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศครับ นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้เกิดปริมาณไข่ไก่ส่วนเกินในตลาดโดยมีปริมาณไข่ไก่ออกสู่ตลาดอยู่ที่วันละ สี่สิบสอง ล้านฟอง แต่มีความต้องการบริโภคอยู่ที่วันละ สามสิบแปด ล้านฟองครับ ส่งผลให้ราคาไข่ไก่ในปัจจุบันลดลงโดยไข่คละหน้าฟาร์มอยู่ที่ฟองละ สองบาทห้าสิบ สตางค์ขณะที่ต้นทุนของผู้เลี้ยงไข่ไก่อยู่ที่ สองบาทห้าสิบแปด สตางค์ต้นทุนสูงกว่าแล้วดังนั้นราคาที่ผู้เลี้ยงไข่ไก่ควรจะขายได้เนี่ยน่าจะอยู่ที่อย่างต่ำก็ฟองละ สองบาทแปดสิบ สตางค์นะครับ นอกจากนี้ราคาไข่ไก่ที่ลดลงยังเกิดจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า ที่มีผลต่อภาคการท่องเที่ยวทำให้ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทย โดยประเมินกันว่านักท่องเที่ยวบริโภคไข่ไก่อยู่ที่วันละ สอง ล้านฟองดังนั้นเมื่อนักท่องเที่ยวจำนวนนี้หายไปทำให้ไข่ไก่ส่วนเกินเข้ามาในตลาดเพิ่มขึ้น ท่านอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่า คณะกรรมการบริหารกองทุนช่วยเหลือเกษตรกรมีมติแก้ไขปัญหาราคาไข่ไก่ โดยจะประสานสถานีน้ำมันนะครับทั้ง พี ที ที และบางจากให้ช่วยกันกระจายไข่ไก่โดยจะนำไปขายในสถานีบริการน้ำมันเป้าหมาย ยี่สิบ ล้านฟองเป็นไข่ไก่เบอร์สามขายในราคาแผงละ เจ็ดสิบ บาทนะครับอันนี้แผงหนึ่งก็ สามสิบ ฟองเนาะแล้วก็จะผลักดันไข่ไก่ สองร้อย ล้านฟองออกจากตลาดด้วยการส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศด้วยครับ โดยรัฐบาลจะสนับสนุนเงินชดเชยให้กับเอกชน ร้อย ล้านฟองแรกในราคาฟองละ ห้าสิบ สตางค์คาดว่าจะใช้งบประมาณ ห้าสิบเอ็ด ล้านบาทโดยใช้งบประมาณจากกองทุนรวมเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ซึ่งสัดส่วนการบริโภคไข่ไก่ที่ไทยผลิตได้แบ่งเป็นการบริโภคในประเทศถึง เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะส่งออกนะครับ เชื่อว่าแนวทางนี้ก็จะผลักดันให้ราคาไข่ปรับขึ้นได้ในระดับหนึ่งรวมทั้งจะปลดแม่ไก่ยืนกรงเพื่อลดปริมาณไข่ไก่ที่เข้ามาในตลาดช่วงนี้ด้วยครับ